นี่แมนด้านนอกทุกคนเนาะเป็นส่วนนางลิ้นเป็นฟู้ดแอนด์ริ้งทุกคนเนาะมาแบบนันกการว่าจะเป็นจยนงไหนนอกอาคารทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นพวกประเภทเครื่องเงินต่างๆทุกคนเครื่องเงินต่างๆนี่เป็นห้างนางลินเนาะจะมีตู้ซื้อน้ำซื้อในาราคาตามป้ายทุกคนเนาะก็จะเปลี่ยนประมาณน,นี้ นนพี่เฮือนซุนเผาะทุกคนยอย่างใหญ่ตามบริเวณทุกคนพอกันอีกแล้วนนเนาะทีพีสามเนาะท่าทุกคนนะเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเน,ะเน,น,เน,ะนาะว่าเป็นจังได้เนาะงานซุนเผาอยู่บริเวณอ้อมนอกเนาะเบิ่งบรรยากาศว่าจะเห็นอย่างไี้ทุกคนติดตามไปนะไปนีหานอาหาร้นานนอกทุกคนนีหานอาหารนี่ก็มากับกลุ่มท่องเที่ยวต่างประเทศทคน ตเต็มเลยก็เลยออกคำกับโฟล,ว,ลว์เลยฮะนี่แผนทีท่ทางนอกทุกคนเนาะจากบ้านสนาวนเผาตามทุกคนได้เห็นน้ำกันนะเนาะมี็นสวนเผาเด้ยระติดตามไปน้ำกันตัวนี้จะเป็นสนวนเผาเวียดทุกคนกนะําขวามือนํำเบอร์่งเนาะเลาะตามสายทางไปบ่ง

Okay, and then until 18th century, they lost their kingdom belonged to Vietnam. This part of Ho Chi Minh City and Mekong Delta belonged to the people. I mean, you know Uncle, okay, Uncle So from it 8th to the 13th century, Sumer was a very powerful kingdom, including Ho Chi Minh City now and Mekong Delta. But when the Xiong, the Thai people, came and invaded, ก็ให้เข้าทุกคนนะเนาะส่วนเพานอกจากเขาไม่สร้างอะไรยังเอาดินโอบทุกคนเนาะถือว่าครบนะห้ามเข้าไปในนะซองเบ่งได้อยู่นะทุกคน,นะนก็เป็นเฮือนปูนโบกทุกคนนะเนาะเือนปูนโบก โครงสร้างแน่นหนาดีทุกคนเนาะโครงสร้างแน่นหนาดีเงินของสนวนพองจามทุกคนเนา,านะสวนพอาจ่าโครงสร้างก็จะแน่นหนาเนาะทุกคนเนี่ยจะหลายสั้นหลายหลายหลายแบบเนาะ ประตูทางเข้าแห่งส okay. ุนเฮาจ้ะไม่ใช่เป็นเหือทุกคนเหือเหือบูฮานเหือเก่าหัวซันซาเนาะเหือเก่า บ,บ้านบ้านมีหนองปลามีเอยอยละเดี๋ยวบ่าคขาจะยางตามสายนี่ไปก่อนอขาจะเป็นจังไลจะมีบุญกองข้าวใหญ่อ่อน,นี้กับหูคือกันเนาะกองข้าวน้อยข่าแม่ตายแล้วกองข้าวใหญ่นีออ่อาจจะยังบปตายเถื่อนเนาะพอมันใหญ่เลยกองข้าวใหญ่นี่กับบ้านประชาชนมานหมือนชน บ้านดังเดืนนเอดเทุกคนนี่จะเป็นเฮือทุกคนเป็นเหือโอ้มีห้องน้ำสะอาดใส่ทุกคนอยู่นี่มีเฮือมีสวนพักสวนหญ้า,าทุกคนเหือกระดงเหือบูฮานก็จะปะปนกับบริเวณนะี้ หลาูปห,หลายแบบของเือก็ไปเห็นดีเทลเิ็นโซทุกคนเนาะว่าอันนี้เป็นเืออย่างเืออย่างเนาะเบืเ้องไปน้ำกิดลลนี่แหละเนี่ยเธอสุนพ่อเวียดนาม,มทุกคนสวยงาม ม็นข้าวๆทุกคนเนาะงานหลังที่ยาวแหงคือว่าจัดเต็มเนาะทุกคนชิวัลศิลปนท่านพักห้าดาวพื่อนนี่สมัยตะกี้เนาะตอนงห้องแฮมจนพาวพาซาเพื่อติ่บนเนี่ยย <c oughs> าวแท้ยาวว่าโค้งสั่งที่แข็งแหงทุกคนเนาะ พยุกต์อย่างกับโบยานเนาะเนื่องจากจัดเต็มมาละพร้อมบวกเสมอเนาะโอ้โหนนี่แหงคักทุกคน,นงานของสนเผาที่กวนตูมทุกคนเนาะกวนตูมสวยงามบ่ทุกคนงนานสนเผาที่กวนตูมเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันใดไม่ลำเดียวเนาะเอามาตัดมาโบกให้มันให้มันเป็นขั้นที่ขึ้นไปทุกคนเนาะโอ้สวยงามเป็นโครงสร้างทุกคนเสาแปดเหลี่ยมเต็มใช่ฮะ โอ้คากลายทุกคนเหน่อยเครียดเนี่ยเพราะนหลังนี้นี่มันยาวแหงเหน่อย,อยหลายอันนี้เพื่อจะเขียนเสีว่าบา,บาน่าเนาะบาน่า You wanna walk over that side? Okay, I'll walk over to the water. That laptop. Okay, but but buddy, it's it's not made for walking around. I'm supposed to stay on the sidewalk and that's gonna muddy. So I'm not gonna walk down there, the like okay? Yeah, but I What are <coughs> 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 right, but I don't wanna walk in the mud. So I can only walk on the path, okay? No, I'm not walking in the mud. No. <coughs> Okay, will walk the path. เดี๋ยวเขาจะขึ้นกันตอนนี้ขัอยากเพิ่นขึ้นมาละยังจะเฮาให้บุรีขึ้นเถอ กนนไป่อโอ้ทางด้านในทุกคนเนาะก็จะมีเครื่องไส้ของซอยทุกคนมีเครื่องไส้ของซอยมีพัดลมอ้มีกบมีเต่าได้กินบรรยากาศที่ว่า คักทุกคนคักคักลายบกขึ้นมาห้าหนุวยชิมีแบบนี้ทุกคนเนาะ <c oughs> มีโตตังเฟอร์นิเจอร์การปุ๊กงอนทุกคนเขาก็จะใช้เครื่องมือเครื่องมือ่บรายทุกคนเนาะจะเัินหน่อยอาศัยแห้งคนซอยกันนะทุกคนทอนถอนมัดม,ดมดาเจออยา่าง จะเป็นประมาณเนี้ยนี่ก็เป็นห้องนอนห้องนอนของชนเผ่าทุกคนเนาะนีะ่จะเขียนใส่ private space ทุกคนพื้นที่ส่วนตัวของชนเผ่าม,มีหมอไมีาย ต่าง,างมีบมักมีแฉบแซ่เปียงยอ้ทุกคนขักขักขักสะอาดตกงามเนาะเขาเห็ดได้บริหารได้กีไฟทุกคนการแต่งยุคัวากิน ครงสร้างสวยงามทุกคนแน่นมาแน่นมาจบเจือมีหูบสร้างหูบเอ่ยจัดหนักประสันซรทุกคนพอละเบาค้ำบุบเบิ่งหลายนลก็จิจับเบิ่งหลายนะ ทุกคนีนบ้านชนเผาที่กวนตูมขึ้บ่าข้ามเบ้าฮะเนาะเนาะจะลงด้แบบนี้นะลงจากไหนบุบเลยแบบนี้ที่จริงปุ๊กเงินโหดให้ที่น่าเชื่อเพนใดก็คักง,งามขึ้นทุกคนเนาะฟ้อนขึ้นกับสิเป็นอย่างนี่ลงยากขึ้นยากเกี่ยวบ้านชนเผาทุกคน

ูืสอก่ามันสันเกินไปทุกคนขึ้นได้อยู่ดอกแต่ว่าพกขึ้นแล้วทุกคนอเอาบางอย่างอื่นอะซะไปผมบอกคำเคยเห็นแล้วนะทุกคนอยู่ซีกล่องกับอัตะปือเนาะก็มีเครื่องไส้ของซอย,อยนนหนมูลนะาโบลาหลายพันธดเตาตาไา สามเฮือนสามซีซันทุกคนสามเฮือนสามซีซันบรรยากาศร่มรื่นทุกคนมีที่พักที่เอ่ยมีเฮือนเงินต่างๆเนาะหอนั้นหอนี้ขอเจ้าเนาะตามความเสื่อมี่เป็นเขียบอย่างโอย่างลายทุกคน แนวหล่นี่ไม่จะเขียนใช่ไหมปีนี้ก็ก็แปดข้อมูลต่างๆาเนาะมาค้างกับอนันบอลเป็นเด็กเอาไปเอาซะไปเรื่อยๆเนาะเบื้องหลายย่างเอาเปาเอาได้กับเบื้องนหลายแนว มีกบมารันไงนมีห่อไม้ห่อเอ้ยนาะลากหลายอีลีหัวงวหัวควายต่างๆทุกคนห่อไว้ก็มีอีกแบบนี้มีทุกหอ่อยู่เนี่ย เงินสนเผาเส้นทางลัดเลาะทุกคนมีหัวน้ำจำลองอยู่สามมิติทุกคนเฮเอนสนเผาต่างๆึ้นยูลาวนี่แปบบนี้จะเป็นเือนคนมองทุกคนเนเขาจะเขาจะามีก้อนหินมีเมือนสูดินต่างต่างเนาะ การขนมง่งคนกระโม่จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่นี่ก็ไปซ้อมบังซักมีอย่างนี้ครับทุกคนมีพัดลมอันหนึ่งให้นาง, 60, ส,งสาเมื่อยเครื่องใส่ของสวย สวิงจับปลาเนาะลายย่างเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะเครื่องไส้เขาบอก,ากราก็เคยไปเที่ยวเลยไปลินอยู่ก็จะมีบอนอบูซาเนาะมีขนเป็ดขนไก่มีเครื่องรินเครื่องกองอมีเครื่องจักสานต่างๆทุกคนน,นี่ มันจะเขียนบอกก่าโซนนี้มีอย่างเนี้ยเนาะทุกคนล่อให้มันทั่วซะาะเบ่งน้ำแข็งไปเรื่อยๆจะเห็นเหอนชนเผ่าอย่างนี้แบบใดประมาณใด ดูแล้วกับมีทุกคนเนะาะที่นั่นบ่อนขอบรได้ให้พิพิธภัณฑ์จุ่มแบบนี้อขอจุ่มให้เบิ่งเลยประมาณกันมาเวียดนามจะเห็นดีเด้อจุภาทั้นพักนี้เนาะก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งมาสันสะนี่เป็นเงินส่วนเผานีเงินส่วนมอ่องทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมีแครนม่องมีแครนม่องมีเต่า จูเตาขัา้วเต่าฟื้นเนาะจะมีเครื่องมือทห่มาหากินเนาะไม้แผน่นใหญ่เงินสุดเพลเนี่ยหลังคาเขานะไม้ก็เป็นแผ่น,น่าสามสิบสี่สิบเซน,น,นมาวางใส่หลังคาอันนี้บวกต่าความจริงบอกความบริสุทธิ์เถอะเนาะสุนเพลเนี่ยสุนเพลอย่างพุออ้นนี่ พ่อมองทุกคนเขียนใช่เดี๋ยวโม่งเล้าเวงทุกคนเนาะส่วนพายาวอันนั้นนะนี่ส่วนพออนะ่อโมงเนาะเป็นแผ่นทีโซขึ้นมาเครื่องตีเล็กหลอมเล็กนะส่วนใลญ่จะเป็นคนย่าวทุกคนเนาะตีเล็กหลอมเล็ก าต่างๆประมาณนี้ทุกคนนี่ก็จะเป็นอ่างน้ำจำลองธรรมศาตรอยู่เขตต่างๆทุกคนเนาะมีฝ่ายน้ำล้นาะ มีปูปลาหน้าเนี่ยวก็จะกระจายตามบริเวณ,ณตึกอาคารต่งตงางๆหลากหลายเนาะพูดใอที่เรื่องราวประมาณนี้ให้ทุกคนมาเบิ่งได้ในทุกคนเนาะอยู่ในแผนที่ผูจะเขียนว่าเวียดนามมิวเซียมขอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเวียดนามเนาะ เข้าไปเบิ่งได้ทุกคนราคาก็ผู้นึงซีซีพันซีหมื่นดองทุกคนประมาณอ่ะหกสิบบาทเนาะถ้าเป็นเงินบาทถ้าเงนินดอลลาร์ก็สองร้อยสองดอลลาร์ทุกคนดอลลาร์ป่านนี่ยนี่เพื่อพอกันในคลิปหน้าทุกคนมาครับเจ้าพระพิเศต่อฝากทุกคนกดไลค์กด,กกดติดตามกันเนาะเจะกาลังใจ่าทางบ่อคำในสร้างสรรค์คลิปใหม่บ๊ายบาย